ฟังวิทยุออนไลน์ได้ทั่วโลก แตะที่โครม ค้นหาหรือพิมพ์คำว่า Radio Garden แตะที่เว็บไซต์ Radio Garden รอสักครู่ แตะที่ Play ก็จะปรากฏรูปโลกขึ้นมาให้เราเห็น จุดสีเขียวๆ ก็คือสถานีวิทยุทั่วโลก เว็บไซต์ก็จะพาเรามาที่ประเทศไทย เดี๋ยวผมจะทดลองฟังของชุมพรกับระนองให้ดูครับ เมื่อเราแตะที่สถานีชุมพรแล้วรอสักครู่ให้เว็บไซต์เขาลิงก์กับสถานี เพียงเท่านี้เราก็ได้ฟังวิทยุจากสถานีชุมพรแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทดลองของระนองดูโดยทำแบบเดียวกัน ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ให้คลิกที่มุมขวาจุดสามจุดด้านบน แตะที่แปลภาษา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ